ครั้งแรกที่เดินเข้ามาคือตลาดนัดเลย
ใช่
โปเกบอลยักษ์
โอเคบอกไม่ใช่ดิ ไม่ใช่บอลกายนะ
บอลกายเจนแปดใช่ไหม
เกงก้ามันอ้า เกงก้ากินมือ ทีวีพาร์ทมาชัดแจ๋วแหววเลยนะ
กำลังจะเล่นเลย ความวุ่นวายเบื้องหลังของความวุ่นวายครับ ตรงนี้วุ่นวายหมดนะคะ
ชื่อตัวนี้
ไม่ใช่หนอนอะ
เฟอร์เลตมันไม่ใช่หนอนนะ สวัสดีครับทุกคนผม JenoXLK ครับ แล้วก็กลับมากันกับงานมหกรรมคอสเพลย์ระดับประเทศนะครับผม CAF Cosplay Art Festival สองพันยี่สิบสี่ นะผมที่ True Icon Hall ห้างไอคอนสยามกรุงเทพมหานครนะครับผมก็วันนี้นะผมกลับมากันอีกแล้วผมกับการคอสเพลย์ของผมนะ ซึ่งโอ้โห ห่างหายกันไปพอสมควรเลยนะ เพราะว่าผมคิดถึงมากกับการคอสเพลย์และที่สำคัญเลยคือวันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียวฮะ ผมเป็นคนเปิดตี้เลยฮะเปิดตี้โปเกมอนและมาถ่ายกันที่นี่นะ ซึ่งวันนี้นะผมแต่งเป็นกลับมาอีกแล้วนะผมก็คือโฟกเนอร์หรือเดนจินะผมหัวหน้ายิมธาตุไฟฟ้าจากโปเกมอนภาค Diamond Pearl และแพลทินัมนะผมก็วันนี้มีใครมาร่วม vlog กับผมมั่งไปนั้นไปรู้จักพวกเขากันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะแล้วก็ Airie นะคะ ก็รอบนี้ก็มาเป็นเอ็ดจากโปเกมอนแบ็คไวท์ค่ะ ก็รอบนี้ก็มาเขาเป็นหลังจากที่ไม่ได้แต่งมานานแล้วก็ฝากตัวด้วยค่ะ
ชื่อเอลด้านะคะ Alda Merina วันนี้มา cos เป็นออริตัวละคร original ค่ะ เป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ เห็นเลยอีบุยเลเวอร์
อ่า
ก็
โอ้
มาครบเซตเลยถุงเท้าก็อีบุยค่ะ
อ่านหน่อยเด้อ ถุงเท้าอีบุยโอ
ค่ะ มาทั้งตัวเลยค่ะ ฝากตัวด้วยนะคะ
ฮัลโหล สวัสดีครับ NamiSora ครับ วันนี้เป็นโทยาเป็นตัวเอกจากโปเกมอนภาคแบล็คไวท์ครับผม
อ้าวโอเค สวัสดีครับ ก็พี่แมวอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้คอสเป็นเซยุหรือคามายจากอ่าโปเกมอน Scarlet Violet ดี แอล ซี นะครับ
ครับ Mari นะครับ วันนี้มา cos เป็นซึรุริครับจากโปเกมอน
โอเค และงานวันนี้จะเป็นยังไง จะสนุกกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า เราไปดูกันเลยดีกว่า นี่คือการเดินทางแบบด้วยรถไฟฟ้าที่แบบหลายต่อที่สุดแล้วนะ เท่าที่ผมนั่งมาเนี่ย เพราะว่านี่มีต่อแบบสายชมพู ต่อสีเขียว ต่อสายสีลม และนี่ต้องไปต่อสีทองอีก โอ้โห หินมากครับวันนี้ถือว่าครั้งแรกเลยกับการไปไอคอนสยามด้วยตัวเอง เอาละฮะทุกคนเราถึงห้างไอคอนสยามแล้วนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากฮะเดินเข้ามานึกว่าผมเดินอยู่ในวังดูดิโอ้โห หรูหรามากนะฮะก็ตอนนี้ผมมาถึงแล้วผมไม่รู้นะว่ากลุ่มตี้โปเกมอนนะจะมาถึงหรือยังไว้ผม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง ผมบนหัวเราเป็นอะไรเนี่ยสงสัยโดนเหงื่อเยอะไปหน่อยผมยังไม่ได้ใส่วิกนะเพราะว่านี่ วิกอยู่นี่แล้วก็โคลิง เจ้าลูกสิงโตน้อยกำลังนอนอยู่นะก็เดี๋ยวผมจะไป อ่าน่าจะมีแถวลานหน้างานอะเนาะที่แบบให้เราไป เนี่ยไปนั่งพักก่อนนะเพราะว่า <laughs> เอาจริงนี่คือเหมือนที่ผมบอกว่าเป็นการเดินทางรถไฟฟ้าที่หลายต่อที่สุดอะถามว่านานสุดไหมก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะ ก็แต่ต่อหลายที่มากก็เหนื่อยอยู่นะโอเคผมงั้นก็เดี๋ยวไปดูกันเลยเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยครับเดี๋ยวไปดูงานกัน นี่ดูโซโล่ของใครเนี่ยอันนี้
น้องรั่ว
เนี่ย
อะไรเนี่ยลูกเอาลูกผมไปทำอะไรนะฮะ
เนี่ย ไม่รู้สิก็ก็น้องเขาน่ารักอ่ะ ใช่ไหม
แป๊กกี้กั
โอเคทุกคนฮะแต่งหน้าเสร็จแล้วครับผมนี่ผมใส่แว่นอยู่นะเพราะว่าผมตาบอดเลยถ้าหากไม่ใส่แว่นนะโอเคแต่งหน้าเสร็จแล้วรุ่นพี่เขาก็มากันแล้วอยู่ไหนกันเอ่ยนี่ โบกมือใน
เออ
นี่พวกเรายังมาไม่ครบตี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปบุกงานกันก่อน นี่ เอาแล้วทุกคนเราเข้ามาอยู่ในงานแล้วนะผมก็โอ้โหครั้งแรกที่เดินเข้ามาคือ นี่เลย เดี๋ยวครั้งแรกที่เดินเข้ามาคือตลาดนัดเลย
ใช่
<laughs> อืม ใช่
รู้สึกไปที่ไม่อยากจะเชื่อเห็นเห็นเห็นพรีเซนเตอร์แล้วไม่อยากเชื่อเลย
โอ้ <laughs> คือแบบ
ไม่หลงแน่นอนเอาเอาพ่อบุญหลงประจำต้องวันพีซมาเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันปกติหรือเปล่าเทคอ
ไม่ประเด็นคือไอ้ไอ้เนี่ยพ่อบุญหลงประจำต้องวันพีซ
ไม่ให้คือคือคือต้องคิดอย่างนี้ คอสคอสเพลเยอร์อ่ะเอาจริงๆหล่อได้ต้องมีมเป็นด้วยหล่อได้สวยได้ต้องมีมให้เป็นด้วย
ประเด็นคือนั่นน่ะโซโลพ่อบุญหลงประจำต้องวันพีซเอามาบอกว่าไม่มีหลงอะกูเชื่อได้หรือเปล่าเหอะ
เออ เท่าแก่น้อยนะ ทุกคน
หักหักเราจำได้
เออเนี่ย
โปเกมอนยักษ์
เดี๋ยวไม่ใช่สิ
อะไรนะ
ได้ได้
อะไรนะเดี๋ยว
บอลไก่ไม่ใช่บอลไก่
โปเกมอนยักษ์
โปเกบอกไม่ใช่ดิ
ไม่บอลไก่
ไม่ใช่บอลกาย
มอนกายเจนแปดใช่ไหม
ไอเดียว ไม่ใช่บอลกายดิ
ไม่ใช่บอลไก่นี่
กายแป๊บๆไหนวะ
ใช่
คล้ายๆแล้วแต่ไม่ใช่
สีมันคล้ายแต่มันไม่ใช่
ไม่รู้เห็นเห็นแต่กลมๆสีแดงเดินผ่านอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
ไม่ใช่คิดคิดว่าบอลกายเหรอ
มันคล้ายๆ
ไม่ไม่เมื่อกี้ไม่ได้ใส่แว่นไง
อ๋อโอเคอันนี้ get อันนี้
มองไม่เห็น
get อยู่
เลยเห็นเป็นก้อน
เออแต่แต่ก็ฮาแต่มันก็ฮาดีไง
ก้อนสีแดงๆเดินผ่านแดงๆดำๆ
เอ้ยแต่มันก็ฮาดีไงแบบเฮ้ยคล้ายๆนะแต่มันไม่ใช่
เอาแล้วคนชอบโปเกมอนนี่แบบเอ้ยมัน
ของผมนี่หลายด้อมเลยมีแงวมอนฮันด้วย
เดี๋ยวมันชื่ออะไรนะ
กะปิกะปิปลาร้า
กะกะปิกะปิปลาร้าคาปิบาร่าหรือเปล่า
กะปิปลาร้า
โหเล่นซะ
อร่อยเลย
เออเนี่ยแซ่บหลายเลย
แต่จริงๆเพจสวนสัตว์เขาเขียวมันเล่นก่อนเอนะไอ้กะปิปลาร้าเนี่ย
เอามัน ตายแล้ว
สวนสัตว์มันเล่นเอแล้วมันเลยไวรัลทุกคนเลยเรียกกันหมดเลยปลาร้าเนี่ย
เอาแล้วทุกคนมาดูโปเกมอน battle กันดีกว่า พี่แมวพี่แมวถือหน่อย นี่ มาเลย มาเลย เข้ามา
เอเลยในละ
เฮ้ยใส่กระเป๋าดิ อ่ะ โอเคของ
อ่ะมาเป็นแก๊งเลยใส่ข้อมูล
แหม นึกว่าจะมีคนเชียร์แบบตีกันตีกัน
คนเชียร์ตีกันตีกัน
โอ้ส่วนอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเรารวมตี้กันแบบ มันมันไม่ใช่นะมันกลายเป็นแบบอ่า ประชุมประชุมไม่ใช่ประชุมสภา
ประชุมสภา สภาโปเกมอนแห่งประเทศไทยไหนกาแฟ
เออเดี๋ยว เออมีอะไรบ้างอ่ะอ่าเนี่ยเรียกมอนออกมามาคุยกันเนี่ย ในตะกี้ battle เป็นไงบ้าง
อะไรอ่ะอะไรเหรอ
เนี่ย battle กันเนี่ยสองคนเนี่ยนี่นี่
วันนี้เห็นว่าเถ้าแก่น้อยไม่ได้มาแค่ฝั่งของมาชูโตอย่างเดียว
ต้อง
ในเมื่อชื่อของกิจกรรมเราคือเปิดตี้ชวนเต้น
ชวนเต้นเอาแล้ว
ดังนั้นผมว่านะตอนนี้เดี๋ยวให้เถ้าแก่น้อยเขาเต้นแต่แป๊บนึงจะมีคำว่าชวนเป็น
ชวนเต้นจะเต้นคนเดียวไม่ได้
ชวนเต้นไม่ได้แปลว่าต้องเปิดตี้ด้วย
ต้อง
ถ้าอย่างนั้นเราเอาตี้ขึ้นมาก่อนเลยดีกว่าไหมฮะ
ตีขึ้นมาก่อนสักนิดนึงค่ะ
เดี๋ยวมาร่วมกันนะฮะ มาร่วมกันตี้เต้นนะฮะ เต้นเปิดตี้ชวนเต้นกับเถ้าแก่น้อยกัน เอาอย่างนี้ ตอนนี้ทุกคนพร้อมไหมฮะ
พร้อมไหมคะ ตอนนี้พร้อมไหมคะ
เข้ามา enjoy กันหน่อยได้ไหม แค่เธอลองเปิดหัวใจเถ้าแก่น้อยที่ยังนี้มีความสนุกให้เต็มร้อยเธอไลฟ์สไตล์ก็ยังโอเค Let's make every day so fun ใช้ชีวิตให้มันสนุกสุดมัน You can touch and so you can try ลุยไป in the whole wide world กว้างใหญ่
ด้านล่างนะครับ ใครอยากเต้นเต้นได้เลยนะ เดี๋ยวขึ้นมาได้เลย มีของรางวัลให้ด้วย มาได้นะครับ
ดีไหม ถ้าเธอเปิดใจ
มาไหมมาไหมน้องตี้
โอ้ยโดนลากขึ้นเวทีเลย
มาเลยจ้าจิ๊ก
ตอนนี้อยู่คนเดียวอ่ะไม่กล้าสู้
เข้ามา enjoy กันหน่อยได้ไหม แค่เธอลองเปิดหัวใจเถ้าแก่น้อยที่ยังนี้มีความสนุกให้เต็มร้อยเธอไลฟ์สไตล์ก็ยังโอเค
แก่น้อยอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
อืม
รวมไปถึงกิจกรรมบนเวทีของเราแห่งนี้นะ จะมีตลอดอย่างนี้ทั้งวันแน่นอนมันๆกันนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้ง on stage แล้วก็ on ground ด้วยนะฮะ on ground เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมกันกับกิจกรรม World Boss ที่กำลังจะเกิดขึ้นกันแล้ว
ค่ะ
และบน on stage ครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันอย่างแน่นอนนะฮะ กับ Guest Cosplayer ระดับ International
อ่าแล้วก็ต่อที่ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ก็คือ Craft Cosplay Contest แบบประเภทเดี่ยว
ครับ
ที่จะมีขึ้นหลังจากนี้
โอ
ก็คือมาจับจอ้งที่นั่งเลยบอกเลยว่าต้องมีแบบกำลังจงกำลังใจส่งขึ้นมาเวทีเยอะ
ใช่ครับผม ดังนั้นจัดกันเต็มๆนะฮะ
ๆค่ะ
อันนี้
ปลาไหลทะเล
อันนี้คือปลาไหลเวอร์ชั่นปลาไหลจมูกแดง
ปลาไหล ปลาไหลอ่ะ
อืม
เดี๋ยวพอละเปลี่ยนร่างก็จะกลายเป็นปลาไหลสามตัวซึ่งน่าเกลียดสามเท่า
<laughs> พี่แออะไรอะเดี๋ยวคอมคอม
เก่งเก่งก็
เกงก้ามันอ้าเกงก้ากินมือ โอ้
ไม่เอาดิ
โอ้และเนี่ยเคยคอยมาสุบะด้วย
ไม่เอาดิเก่งก้า
อ่าก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนนะทุกคนผมไม่ใช่แซมจาก Stardew Valley นะ <laughs> ผมบอกก่อน
เป็นทุกอย่างยกเว้นเดนจิเขาเป็นทุกอย่างยกเว้นเดนจิ
เออ เออ
พิซซ่าไหมคะกินโจจ้าคุณ
โอ้เออพูดถึงโคล่าผมลืมเอาอะไรมาเป็นมุกเลยอะไรนะกระป๋องเป๊ปซี่ป่ะเออ
เออนั่นนี่ลืม
นี่ นี่แหละทุกคนผมหาเรื่องเสียตังค์จนได้นี่ไง นี่เลยปิกาจูใส่ชุดกาแล็กติกอ่ะใส่ชุดแก๊งกาแล็กติกอ่ะส่วนพี่แอร์พี่แอร์ได้ได้อะไรมา
อ่าเป็นหัวหน้าทีมพลาสมาก็ต้องได้จูพลาสมาสิ
นี่จูพาร์ทมานะนี่เลย ทีวีพาร์ทมาชัดแจ๋วแหววเลยนะ
กำลังจะเล่นเลย กำลังจะเล่นเลยโดนแย่งเล่น
นั่น นั่นไงโดนชิงแยะโดนชิงไปก่อนเลย
กำลังจะเล่นเลย
ความมืด จงแสดงร่างของเจ้าออกมาต่อหน้าข้า ซากุระ ผู้เป็นนายของเจ้าขอบัญชารีลี จงปรากฏร่างของผู้ที่คนนี้คะนึงหาที่สุด อิลูชัน ซากุระตอนนี้แหละจงกลับสู่รูปลักษณ์เดิมที่เจ้าเป็นโคกะ
โอเค ขอบคุณนะครับ มีเวลา สามสิบ วินาทีครับในการขอคะแนนเพิ่มนะฮะจากทางเถ้าแก่น้อยครับ เริ่มต้นนะบัดนี้ครับ
บัติการพิเศษในโลกไอแลนด์ ผมคิดไว้แล้วว่าอาจจะไม่มีพิธีต้อนรับสักเท่าไหร่แต่ผมยินดีที่ได้กลับมาช่วยคุณอีกครั้งนะด็อกเตอร์ แต่ด้วยสถานการณ์ขันแพ้ตอนนี้ ผมไม่สามารถใช้พิธีสันติได้ คุณโลคอส ตอนนี้เราพบปืนใหญ่นำพิธีของศัตรูยิงมาทางเราแล้วสู่กำลังปะทะสร้างลำเปลี่ยน เข้าใจแล้วล่ะ บ้านทองจงหวนกลับ คุณโลคอส ตอนนี้ศัตรูกำลังมุ่งหน้าไปทางคุณกับทุกคนนะ งั้นหรือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเอง เส้นขอบฟ้าสุดสายตาความแตกต่างคลื่นนภาจงผันหวนสู่เรามัน ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยแล้วนะรวมถึงคุณด้วยด็อกเตอร์
อ่า mission complete เรียบร้อย
มาปกป้องน้องกีตาร์ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
สุดๆเว้ย
มาต่อกันเลยดีกว่าครับ สามสิบ วินาทีในการขอคะแนนเพิ่มครับ
ลองหันหลังดูดิอภิมหาบุย
หันหลังหันหลังดูบุยบุยใหญ่
นี่
กีกันตาแม็กข้างหลังอ่ะ
ไหนกินโมจิยังเอ่ย
กินไปถ้าถ้าเต้นออกมาเมื่อกี้กินไปแล้วแน่ๆ
ยังยังไม่ ยังนี้ยังไม่ได้
กินโมจิยังยังยัง
ไอ้บุยยักษ์
โอ้โหอภิมหาบุยจริงๆเออ
ชอบอ่ะอีบุย
อีบุยตัวใหญ่
บุยชื่อ
ชื่ออีบุยเลยเหรอคะ อีบุย
อีวุยอีวุย
อีบุยอีบุย
อีวุย
อีบุยอภิมหาบุย นี่เลยเดินเดินไปขบวนพาเหรดเลยอย่างนี้
พูดถึงชอบมากนะวันนี้เจอคุณหลิมท่านเองมาทักหลายคนมาก
Okay.
นาฬิกาไม่ยืมเพื่อนนะคะวันนี้ โอ้เลย
ถ้าเอาเอาบอลไปไว้ตรงป่าเดี๋ยวจะไม่ลืมคุย
โอ้ น่ารักมาก และเคยคอสโปเกมอนด้วยผมเคยเห็น
ใช่ใช่
รบกวนไม่ยื่นมือล้ำเส้นนะคะ
โอ้ โห
คิ้วอ่ะ
อ่าปรากฏตัวแล้วค่ะ
เอาละเข้าไปแล้วยืนแล้วนะตรงกลาง
เยอะแล้วนะครับ
ขอแจ้งนิดนึงนะคะในช่วงแรกของแต่ละเกมที่เข้ามานะคะ จะขอให้ทีมมีเดียวิดีโอถ่ายวิดีโอกันสักครู่นะคะ แล้วก็จะเป็นในช่วงของที่ช่างภาพทุกท่านสามารถถ่ายภาพ
เราจะไปตีไว้เขาหันไปทางนู้นละ
ได้ค่ะ
บรรยากาศที่ไม่เหมือนใครนะคือแบบ เป็นการตีบอสของเหล่า layer เอ้ยไม่ของเหล่าตากุ้งทั้งหลายนะ นี่นะทุกคนตีบอสสำเร็จนะ
ตีบอลสำเร็จ
ตีบอสสำเร็จแล้วเนี่ย
นี่
Mission complete
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้โห
คนนี้ชัดสุดละ
แม่เป็นไง
โอ้
เดี๋ยวตอนถ่ายให้
โหสุดยอดคุณแม่
เป็นไงคะ
คุณแม่เก่ง
ได้ได้ได้
คุณแม่เก่งมากถ่ายชัดมาก
เป็นไงครับเห็นเห็นเห็นครบเลยครับเห็นเท้าด้วยครับ
ชัดเจนมากของของผมเห็นแค่ครึ่งตัว
เห็นแค่ท้อง คน เฮ้ยระดับนี้เขาไม่ได้มาบ่อยๆนะต้องถ่ายไว้
จากกี่ภาพแล้ว
ใช่และอย่างหนึ่งคือเขาเคยคอสด้วย
นี่นี่นี่ซูมซูมเห็นชัดหน้าเลย
โอเคขยับขยับกลับที่เดิม
ผมได้รูปเป็นตัวเสี้ยววิสุดท้าย
ลาพิลาซูลี่หรือเปล่า มาแล้ว เอาแล้วทุกคนได้เวลาตีบอสแล้วฮะถ่ายรูปตีบอสกันนะไปลุย
ขอความกรุณาเหมือนเดิมนะคะไม่ยื่นมือไม่ยื่นกล้องล้ำเส้นนะคะและขอความกรุณาไม่ยืนเบียดกันด้วยค่ะ อ่า
น่ารักมากน่ารักมากขอเสียงปรบมือหน่อยเร็
อันนี้คนไทย
โอเค โอ้มาเป็น maid ว่ะ
มิกุมิกุ maid
มิกุ maid
สวยสวยเพลงเพลงไหนสักเพลงวะ ไม่อยู่เพลงอะไร
พี่เท่ว่ะพี่เท่
ขอพื้นที่ทางเดินสักนิดหนึ่งนะคะ
โอ้พี่นก นี่ เอาละ เอาละ เอาละลุย เตรียมตัวกรี๊ดเลยจ้า โอ้โหดู โอ้โห โอ้โห
เป็นเป็นตลกที่หล่อแล้วคอสเพลย์ได้นิดหน่อย
โอ้โหดูดิ เน้นๆเลย เอาละ เอาละ boss gate open ไป นี่เลยแค่เคนคู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พูดเลยโคตรเจ๋ง
โมยาโล
งานครับ สองพันยี่สิบสี่ ของเราถือว่ามอบ moment
อ่ามาในชุดคุณยาแม่ยาทุราปียาสีแดง
เอาละ ลุยเลย นะ
หัวหน้ายิมไฟหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่นั่นเอ็กแมนคนละด้อม อ่ะมามาเลยทั้งด้อมเลย เอ้ยทั้งตี้ไม่ใช่ทั้งด้อมพูดผิด เอ้ยเดี๋ยวแต่ทั้งด้อมก็มีแค่นี้นี่ใช่ป่ะ
นี่นะ
เออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งหลุดคำ นี่ตัวใหญ่มาก
น่ารักนะ
น่ารักออก
ตัวใหญ่แต่น่ารัก
ใช่
ถ้าใครดูจะรู้ว่าตัวใหญ่
เออมอนมอนมอน
ดูความวุ่นวาย ถ่ายเบื้องหลังของความวุ่นวาย
ความวุ่นวายเหรอ
เบื้องหลังของความวุ่นวายครับในกลุ่ม ความวุ่นวายของแต่ละกลุ่มครับ
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ในที่สุด วุ่นวายความวุ่นวายของกลุ่มครับ
โอเคทุกคนพร้อมนะ
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ทุกคนพร้อมมา
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมทุกคนพร้อม
เอาตัวไหนนะเอาตัวไหน ไว้ตรงนี้ เฟอร์เลตได้ได้ได้โอเค
เปลี่ยนเปลี่ยนท่าเลยให้อีกโค้ดนึง กล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้
เฮ้ยเดี๋ยว เออเออเนี่ยถ้าถ้าขอตังค์นะขอตังค์อ่ะ เนี่ยชูโปเกมอนออกมาอย่างเงี้ยเออ
ลืมชื่อตัวนี้
ไม่ใช่หนอนค่ะ
ลืมชื่อ
น้องเป็นกระรอกไม่ใช่หนอน
ก็เห็นก็เห็นมันยาวๆ
เดี๋ยวเฟอร์เลตมันไม่ใช่หนอนนะทุกคน โอ้โห และทิ้งลูกเลย เนี่ย โอเค
ได้ยันจบนะเอาจริง
ว้าวเถ้าแก่น้อย เอาไปไหนแล้ว เถ้าแก่น้อยไปไหนแล้ว อ่าเข้าไปแล้ว อ่ะไปหมดเลยนี่ เพลงเก่าชิบหายเลย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับ vlog งาน CAF Cosplay Art Festival สองพันยี่สิบสี่ ที่ห้างไอคอนสยามนะครับผมก็ โอ้โห งานวันนี้ผมพูดเลยว่าสนุกกว่าปีที่แล้วอีกฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมลองพาเพื่อนมาด้วยไงเพื่อนด้อมโปเกมอนนะแล้วก็ได้กลับมาคอสเป็นไอ้หนุ่มช่างไฟหัวทุเรียนนะที่หลายหลายคนชอบเรียกกันนะก็ เดี๋ยวลิงก์ ช่องทางการติดตามของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยจะผมจะใส่ไว้ใต้ description ผมให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับผมก็ วันนี้สนุกมากนะสนุกกว่าปีที่แล้วจริงๆฮะเยี่ยมเลยฮะก็ ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะกดไปเลยกิ้งๆนะตรงนี้แล้วก็ขอบคุณมากครับผมที่ไปเที่ยวด้วยกันและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมบ๊ายบาย